สวัสดีครับผมปาครับผมและขอต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่รายการ Taste and Tell ครับอร่อยจะต้องบอกต่อครับผมนะฮะวันนี้ครับผมมีหนึ่งร้านที่จะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆกันครับผมขอบอกว่าร้านอาหารที่แห่งนี้นะครับผมเป็นการออกแบบสไตล์ยุโรปครับรวมไปถึงอาหารเนี่ยขอบอกว่าเป็นแบบ International Cuisine ในแบบของตัวคุณเองเลย รับรองได้ว่าต้องโดนอกโดนใจเพื่อนๆแน่นอนเลยทีเดียวครับและปาเนี่ยก็ขอเชิญเพื่อนๆนะครับมาเติมความสุขแบบ Have a Nice Meal กันที่นี่แห่งนี้เลยครับผม
Alles wäre so klar. Ich möchte ein Eisbär sein, im kalten Polar. Dann müsste ich nicht mehr schreien. Alles wäre so klar. Eisbären müssen nie weinen. Eisbären müssen nie weinen.
และตอนนี้นะครับผมปาก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่นี่แห่งนี้แล้วครับกับร้านที่มีชื่อว่า Treecreeper นั่นเองนะครับผมเป็นไงบ้างครับเห็นบรรยากาศหน้าร้านแล้วเนี่ยสุดแสนโรแมนติกขนาดนี้เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในดีกว่านะครับว่าอาหารเนี่ยนะฮะจะอร่อยสมชื่อหรือเปล่าเดี๋ยวตามเข้าไปด้านในพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับผม ถือว่าเป็นร้านที่สวยมากเลยทีเดียวนะครับพอเข้ามาในร้านนี้เนี่ยนะฮะบรรยากาศการตกแต่งร้านนะฮะเหมือนว่าเราเนี่ยนะฮะมานั่งอยู่ในบ้านเลยทีเดียวครับผมเพราะว่าร้านแห่งนี้นะครับผมเหมือนว่าเอาบ้านเนี่ยนะฮะมาทำเป็นร้านอาหารครับมีการประดับตกแต่งนะครับไปด้วยเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆนะครับรวมไปถึงเครื่องประดับต่างๆนี่คือแบบ เป็นแนวแบบว่าวิลล่านะฮะใครแบบว่าชื่นชอบสไตล์แบบนี้เนี่ยผมว่าคงถูกอกถูกใจแน่นอนเลยทีเดียว
If I could write you a song to make you fall in love, I would already have you up under my arm. I
ส่วนฝั่งตรงนี้เนี่ยนะก็จะเป็นโซนโซฟาครับใครชอบแบบว่าที่กว้างๆหน่อยฮะตรงนี้เลยนะส่วนถ้าเกิดเป็นด้านนี้ครับผมก็จะเป็นโต๊ะอาหารนะครับผม เด็ดจริงๆเลยนะฮะยังไงใครที่พาเพื่อนนะฮะพาครอบครัวมานะก็สามารถที่จะมาลองนั่งลองลิ้มชิมรสนะฮะเรียกได้ว่าบรรยากาศนี่คือแบบทำให้เกิดความอบอุ่นขึ้นมาในครอบครัวแน่นอนเลยทีเดียวครับ
When I be riding, man, I swear I see her face at every turn. Trying to get my usher on, but I can't let it burn. And I just hope she know that she the only one I.
นะอย่างที่บอกไว้นะครับว่าร้านอาหารแห่งนี้นะครับเป็นร้านอาหารสไตล์อิตาเลียนแล้วก็ ฝรั่งเศสนะครับที่สำคัญเลยทีเดียวนะฮะก็ต้องมีไวน์ครับเพื่อที่จะมาทานควบคู่กับอาหารต่างๆนะฮะที่ทางร้านเนี่ยได้มีการปรุงแต่งมานะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านนะฮะที่มีไวน์เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวใครที่เป็นคอไวน์นะฮะขอบอกว่าร้านนี้เหมาะจริงๆเลยครับผม
Decision that she wanted to move on, 'cause I was wrong. And now I'm thinking
และข้างหลังผมนี่ครับผมเป็นส่วนของบาร์นั่นเองครับซึ่งบาร์ตรงนี้เนี่ยนะฮะเจ้าของร้านเขาบอกว่าจะเปิดเฉพาะตอนกลางคืนครับซึ่งการออกแบบเนี่ยจะเป็นสไตล์อเมริกันครับผมที่มีให้เลือกหลากแบบหลากสไตล์เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นวิสกี้ครับค็อกเทลนะฮะรวมไปถึงไวน์แล้วก็สปายด้วยยังไงใครชอบแบบไหนนะฮะก็สามารถที่จะมาเลือกชิมได้นะฮะเรียกได้ว่าครบครันเลยทีเดียวนะครับผม
Whoa, stuck like glue. You and me, baby, we're stuck like glue. Whoa, stuck like glue. You and me, baby, we're stuck like glue.
และตอนนี้นะครับผมปาก็เข้ามานั่งอยู่ในร้านแล้วนะครับผมเห็นอาหารหน้าตาน่าทานอย่างนี้นะครับวันนี้คนที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวครับของอาหารแต่ละจานที่อยู่บนโต๊ะนี้รวมไปถึงความเป็นไปเป็นมาของร้านก็มานั่งอยู่ข้างๆผมแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
อันดับแรกเลยครับขอแนะนำตัวให้กับท่านผู้ชมได้รู้จักก่อนแล้วกันครับ
ครับผมนิกนะครับผมเป็นหนึ่งในเจ้าของร้าน Treecreeper นะครับผม
หลายคนคงสงสัยครับว่าชื่อของร้านครับ Treecreeper เนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงครับ
Treecreeper นะครับเป็นนกของทางยุโรปชนิดหนึ่ง ซึ่งมันเป็น represent ตัวของทางเจ้าของที่นี่ นกมันก็เปรียบเสมือนของความอิสระ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยใช้ตรงนี้เป็นชื่อร้านครับผม
มาพูดถึง Treecreeper อะไรเลยที่แบบว่าต้องนึกถึงเป็นอย่างแรกครับ
Homemade Pasta นะครับแล้วก็เป็น
ครับผม
Homemade Bakery แล้วก็มีอาหารสไตล์ French และอิตาลีด้วย
ครับผมภายในร้านเนี่ยครับมีการแบ่งโซนกันยังไงบ้างครับ
มีครับผมภายในร้านเนี่ยจะถูกแบ่งโซนทั้งหมด 4 ส่วนนะครับ
ครับผม
ส่วนแรกสุดเนี่ยก็คือที่หน้าประตูเข้ามาเลย ในส่วนเบเกอรี่พอถึงเบเกอรี่เสร็จปุ๊บเนี่ยส่วนที่
ปั๊บ ครับผม
2 ที่เราเจอ
ครับ
นะครับเราจะเจอส่วนที่เรียกว่า dining zone
คือตรงนี้เลย
คนคือตรงนี้ที่เรากำลังนั่งกันอยู่นะครับส่วนสุดท้ายก็คือบาร์
นะครับ
'Cause we gon' rock this club, we gon' go all night, we gon' light it up like it's dynamite. 'Cause I told you once, now I told you twice.
ถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วครับหน้าตาน่าทานอย่างนี้เดี๋ยวให้พี่ช่วยแนะนำดีกว่านะครับว่าแต่ละจานเนี่ยมันคืออะไรกันบ้างแล้วก็แต่ละจานเนี่ยเป็นเมนูที่แบบว่ามาจากฝรั่งเศสเลย
ได้ครับ ครับ
เรามาเริ่มจานไหนก่อนดีครับพี่ครับ
เริ่มจานแรกนะครับเป็นตัวนี้เป็น duck confit นะฮะ confit มันก็แปลว่า cook it by its own fat นะครับก็คือตัวน่องเป็ดฝรั่งเศสเนี่ยนะฮะเราใช้วิธีการทำโดยการเอาเขาไปอยู่ในหม้อรวมกัน
ครับ อ๋อครับ
แล้วไม่ใส่อะไรเลยนอกจากน่องเป็ดอย่างเดียว
อ๋อก็คือไม่ได้ใส่น้ำมันปรุงอาหาร
ไม่ได้ใส่น้ำมันไม่ใส่เลยนะครับเพราะเราใช้น้ำมันเป็ดทำเนื้อเป็ดด้วยตัวมันเอง
อ๋อครับ อ๋อ
เราจะค่อยๆเพิ่มไฟขึ้นเรื่อยๆเพื่อให้น้ำมันออกมา
ครับผม
แล้วก็ cover มันเข้าไป จนได้ระยะเวลาหนึ่งที่ได้ที่นะครับ เราก็จะนำเขาออกมาเพื่อมา grill แล้วก็มาเสิร์ฟ
ขอชิมเลยแล้วกันนะครับผมว่าเนื้อนิ่มมากๆเลยนะครับผมถ้าเกิดมาอยู่ใกล้ๆตรงนี้เนี่ยนะครับผมมีดเฉือนไม่ได้คือแบบว่าไม่ต้องออกแรงเลยทีเดียว
ได้ครับ ครับผม ใช่ครับผม
นะฮะนิ่มมากครับผม
Hey, soul sister, I don't
ส่วนผสมนี่คือแบบว่ามันเข้าไปถึงเนื้อข้างในเลย
ใช่ครับผมเพราะว่าเรามีวิธีการทำที่เป็น
นะฮะ
original ของฝรั่งเศสด้วย
มาจานนี้บ้างดีกว่านะครับ
จานนี้นะครับเนื่องจากที่เรียนไปครับว่าทางร้าน Treecreeper เนี่ย
ครับ
เราทำเส้นพาสต้าทั้งหมดทำเองเลย ตัวนี้เรียกว่าเส้น Black Spa Seafood ต้องลองทานดูครับตัวนี้
ต้องรออย่างเส้นสีดำนี่มันเป็นส่วนผสมของอะไรฮะที่ทำให้สปาเกตตี้ออกมาสีดำ
เป็นส่วนผสมของแป้งกับ squid ink ฮะน้ำปลาหมึกนั่นเอง
See you be with me. Hey, so.
อร่อยมากๆ
Get it? I probably visit where Katrina hit, and damn sure do a lot more than FEMA did.
ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับเนี่ย
ร้านเปิดตั้งแต่ 10โมงครึ่งนะฮะกลางวันนะฮะถึงบ่าย2โมงครึ่งนะครับเปิดอีกรอบนึงก็คือ5โมงครึ่งถึง4ทุ่มครึ่งแต่ส่วนเบเกอรี่เนี่ยเปิดทั้งวันตั้งแต่
ครับผม
10 โมงครึ่งถึง4ทุ่มครึ่ง
ครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าจะเดินทางมามันสามารถเดินทางมาได้ยังไงบ้างฮะ
ค่อนข้างเดินทางสะดวกครับผมว่าเราจะอยู่ที่ศาลาแดงซอย1นะครับผมเข้าจากทางพระราม
ครับผม ครับ ครับผม
4นะครับแล้วก็เข้ามาจากทางหลังตึก HSBC
ครับ
นะครับเข้าจากทางสาทรนะครับผมก็เข้าข้างหลังซอยตึกทิสโก้
ครับผม
นะครับแล้วก็เข้าจากทางสีลมก็คือรถไฟฟ้า BTS สีลมนั่นเองร้านเราก็อยู่ตรงกลางระหว่างเขาเลย
เผื่อใครอยากที่สนใจเกี่ยวกับอาหารหรือว่าสอบถามเส้นทางเดี๋ยวให้พี่ช่วยฝากเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไว้แล้วกันนะครับ
ได้ครับ 02 636 2525 นะครับหรือว่า 085 124 4555 นะครับผม
แต่เนี่ยมาที่นี่แห่งนี้แล้วเนี่ยนะครับผมอยากที่จะมาลองทำอาหารด้วยได้ข่าวว่าพี่เป็นแบบอาจารย์สอนทำอาหารมา
ได้ครับผมก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันนี้สอนวิธีการทำน้ำดื่มเป็นน้ำปั่นง่ายๆอุปกรณ์สัก
วันนี้
2-3 อย่างก็สามารถทำได้ละ
จะเด็ดขนาดไหนเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าครับ
Yeah, I would have a show like Oprah. I would be the host of Everyday Christmas. Give Travie a wish list. I probably pull a Angelina and Brad Pitt and adopt a bunch of babies that ain't never had shit. Give away a few Mercedes like, here, lady, have this. And last but not least, grant somebody their last wish. It's been a couple months.
และตอนนี้นะครับผมปาก็มาอยู่ภายในบาร์แห่งนี้แล้วนะครับคนที่อยู่ข้างๆผมนี่คือบาร์เทนเดอร์แห่งร้านแห่งนี้เองครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ วันนี้นะฮะจะมาสอนปาทำเครื่องดื่มครับวันนี้เราจะมาทำอะไรเอ่ย
เป็นม็อกเทลนะครับผม
ครับผม
ชื่อว่า Two River นะครับ มีส่วนผสมของราสเบอร์รี่แล้วก็สตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็มา mix กับผลไม้ของไทยเราก็มีกล้วยแล้วก็มี
อ๋อ
mango ครับ
คือผลไม้ที่เราใช้เนี่ยอย่างที่บอกไปแบบหุยมีเยอะแยะมากมายแล้วทำไมมีแค่สตรอเบอรี่อันเดียวฮะอย่างอื่นหายไปไหนครับเนี่ย
อย่างอื่นเราใช้เป็นผลไม้ที่สกัดมานะครับผม
อ๋อพอสกัดมานะก็จะอยู่ในรูปลักษณะแบบนี้ครับนี่ครับ
ใช่ครับ
นี่นะครับก็คือส่วนผสมของผลไม้นะครับที่เราจะมาทำน้ำผลไม้ในวันนี้กันครับผมแล้วอีก2ขวดนี่คืออะไรครับเนี่ย
นี่เป็นน้ำมะนาวครับผม <laughs> น้ำมะนาวนี่น้ำเชื่อมนะ
อ๋อนี่เป็นน้ำมะนาว อ๋อน้ำเชื่อมนะฮะนี่นะครับอันดับแรกเลยครับผมเราต้องทำยังไงก่อนครับ
ครับผม แล้วหั่นสตรอเบอรี่ครับผมหั่นสตรอเบอรี่เป็นแว่นๆแล้วครับ
อ๋อ อ๋อ
This political etiquette. Toss a couple million in the air just for the heck of it, but keep the 5s, 20, 10s, and bins completely separate.
ราสเบอร์รี่อ่อนนะฮะ
ราสเบอร์รี่ครับนี่ครับนี่คือส่วนของราสเบอร์รี่นะครับ ผม
But let me take a crack at it. I probably take whatever's left and just split it up, so everybody that I love can have a
ครับแล้วก็น้ำมะนาวครับผม
ครับผม
tummy around me would know what hungry was, eating good, sleeping soundly.
แวบ
แล้วก็น้ำเชื่อม
Go in your pocket, pull out your wallet, put it in the air and sing.
เราเติมน้ำเปล่าเข้าไปนิดนึงนะครับ เพื่อที่ว่าเครื่องปั่นมันจะได้ทำงานง่ายขึ้น
Pocket full of green. Girl, you know I love the way you shake it in them jeans. Bottoms up, bottoms up.
เสร็จไปแล้วครับ1 river ครับผมเหลืออีก1 river ที่เราจะมาทำกันต่อไปครับผมเท่านี้ก็น่ากินแล้วครับ มาเริ่มขั้นตอนต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมเป็นการทำอีก1 river ที่แสดงถึงความเป็นไทยของเรานั่นก็คือกล้วยนั่นเอง
And I ain't tryna lead oh. We drunk, so let me be your alcohol.
Mango 1 ออนซ์เหมือนกันนะ
นี่ครับ
Do you hear me? All around the world, city to city. Cheers to the girls, throw deuce to the guys.
ใส่น้ำเพื่อให้เครื่องปั่นเราไม่ต้องทำงานเยอะ
Hey, ass nigga, you can move to the move to the move to the side. Bottoms up, bottoms up. Hey, what's in your cup? Got a couple bottles, but a couple ain't enough. Bottoms up, bottoms up.
หน้าตาน่ารับประทานมากเลยครับท่านผู้ชมครับอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องขอลองชิมหน่อยละกันว่าฝีมือของปาเนี่ยจะอร่อยหรือเปล่า
Pocket full of green. Girl, you know I love the way you shake.
นะฮะยังไงผมก็ต้องขอบคุณพี่มากนะครับผมขอบคุณครับที่มาสอนปาทำเครื่องดื่มอร่อยๆอย่างนี้เดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่านะครับว่ารสชาติของไอ้เจ้า
ขอบคุณครับ
Two River แก้วนี้เนี่ยนะฮะจะอร่อยขนาดไหน
You spoke to me, I gave no reply. 'Cause I knew you wanted to save it, but I wouldn't comply. But you still tried. I'm glad you did, 'cause now I can't wait to spend my life within your
เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่ได้ลองลิ้มชิมรสอาหารนะฮะรวมไปถึงบรรยากาศในร้านนี้เขาบอกว่าเด็ดสมชื่อจริง ๆ เลยทีเดียวครับ ใครนะที่ชื่นชอบสไตล์แบบอาหารอิตาลีอาหารฝรั่งเศสนะฮะอย่าลืมแวะเวียนมาที่นี่แห่งนี้ครับผมร้าน Treecreeper นี่เองนะครับผมวันนี้เนี่ยปาก็ต้องขอขอบคุณร้าน Treecreeper มากนะครับที่ปาได้มาถ่ายทำในวันนี้ และใครนะครับผมมีร้านอาหารเด็ดๆอย่างนี้เนี่ยก็สามารถที่จะแนะนำมาได้นะครับทาง Facebook ของทีวีวัยมันครับผมและเทปหน้านั้นเนี่ยปาจะพาไปชิมอาหารเด็ด ๆ ที่ร้านไหนก็สามารถที่จะติดตามชมได้ครับที่ www.tvwaimun.com ครับผมตอนนี้เวลาของปาหมดหมดเวลาแล้วครับ ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ
Only one solution, one solution. Move the rebel movement out. This the rebel movement. Feel the revolution now. Only one solution. This the revolution. Only one solution. Move the rebel movement.